ในสถานการณ์โควิด -19 ที่ทุกอย่างมันก็ปิดไปหมด จะไปเรียนต่อเดินทางก็ไม่ได้ เอ๊ะ แล้วมันจะยังไง ขอตอบกลางๆแบบนี้ก็แล้วกันก็คือว่าไม่มีอะไรถูกไม่มีอะไรผิด มันขึ้นกับว่าเราเนี่ยตั้งเป้ากับตัวเองไว้อย่างไร ก่อนจะไปตอบตรงนั้นเนี่ยมันต้องทำสิ่งหนึ่งให้ตัวเองนั่นก็คือว่าหาข้อมูล support ตัวเองให้มากที่สุด 1ถ้าคุณอยากจะเรียนต่อคุณจะเรียนอะไร คุณมั่นใจไหมว่าสิ่งที่เรียนต่อนั้นเนี่ยจะสามารถทำให้คุณทำมาหากินได้เยอะขึ้นดีขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยอันแรกหาข้อมูลให้ชัดเจนว่าสิ่งที่เราอยากจะไปเรียนสิ่งที่เราอยากจะทำเนี่ยมันมีประโยชน์ต่อเราในอนาคตมากน้อยแค่ไหน 2. ระหว่างที่ตัดสินใจตอนนี้เนี่ยแล้วถ้าไปเรียนแล้วเนี่ยค่าใช้จ่ายอะไรต่อมีอะไรอย่างไร ในภาวะที่เกิดภาวะสุญญากาศคือเดินทางไปเรียนต่อไม่ได้ทำการบ้านตรงนี้ให้ละเอียดภาวะสุญญากาศปัจจุบันเนี่ยทั้งหางานไม่ได้ทั้งไปเรียนไม่ได้เนี่ยเราลองใช้เวลามาการหาข้อมูลตรงนี้ เรียกว่าโควิด stop เราสามารถ kick start project ของเราได้เลย อันนี้ก็เป็นอีกแง่มุมที่ควรจะต้องทำในระหว่างที่ก่อนตัดสินใจ 3. ระหว่างที่ตัดสินใจตอนนี้เนี่ยควรจะทำอะไรสักอย่างที่ทำแล้วได้ ไม่ใช่แบบโอ๊ยตอนนี้สมัครงานก็หาไม่ได้หรอกก็เลยงอมืองอเท้าดู Netflix อยู่บ้าน ข้อที่ 3 ที่สำคัญนะครับ แล้วก็มีแนวโน้มที่จะต้องเอาไปเขียนใส่ในเวลาที่เราเขียนใบสมัครปริญญาโทด้วย โดยเฉพาะถ้าใครจะเรียนต่อเมืองนอกก็สำคัญ เพราะฉะนั้นโดยสรุปนะครับ เราทำการบ้านในเรื่องการหาข้อมูล ในการเติมคอนเทนต์ให้ตัวเองได้ดีแค่ไหน ถ้าทำ2-3อย่างนี้ได้ดีนะครับ มันตอบโจทย์เราได้หมด และจะตอบได้ดีกว่าเดิมด้วย